สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับผมเปียกข้าวปุ้นบายกระฉ่อนในหมวดของกระฉ่อนพระเครื่องนะครับเห็นหน้าผมไหมครับท่านผู้ชมครับทั้งสองท่านอาจจะไม่ได้สวัสดีท่านผู้ชมต้องขออภัยนะครับเนื่องจากว่าเบียดครับผมเบียดแบบบุญๆนะครับวันนี้ทีมงานกะฉ่อน ดอทคอม นะครับผมอยากจะนำเสนอนะครับโปสเตอร์นะครับผมของเหรียญสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชชาววัดอรุณนะครับซึ่งทีมงานกะฉ่อน ดอทคอม นั้นสร้างขึ้นมาเพื่อแจกฟรีนะครับผมซึ่งรายละเอียดการแจกฟรีนั้นก็ติดตามได้นะครับทั้งสี่วาระตลอดปีนี้นะครับที่กะฉ่อน ดอทคอม นะครับผมวันนี้เราจะมาทราบรายละเอียดเกี่ยวกับโปสเตอร์ที่จะเกิดขึ้นเนี่ยนะครับอ่ะต้องสอบถามพี่กุ้งสักนิดหนึ่งนะครับ
ครับผม
พี่กุ้งครับเห็นหน้าไหมครับเนี่ย
ครับ <laughs> ไม่เป็นไรครับผม
เอาอธิบายสักนิดหนึ่งสิครับว่าโปสเตอร์แผ่นนี้นี่เป็นเป็นโปสเตอร์แบบไหนครับ
<laughs> ครับผม เป็นรูปหล่อองค์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชชาววัดอรุณนะครับผม
อื ม
ครับผม
ซึ่งอยากให้ผู้ชมมองว่าแผ่นนี้ทั้งแผ่นเนี่ยคือแผ่นโปสเตอร์
ครับผม
อ่าเป็นแผ่นโปสเตอร์นะครับของรูปหล่อองค์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชชาววัดอรุณนะครับแผ่นหนึ่ง
ครับผม
แล้วนี่แหละครับอีกแผ่นหนึ่ง
ก็เป็นรูปหล่อพระรูปองค์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชชาววัดอรุณเหมือนกันครับแต่ยังมีรูปแบบเหรียญนะครับอีกสิบหกเนื้อ
อืม อืม อ๋อ นี่แหละครับรูปแบบนี้สบเนื้อ
ครับผม
และก็ให้ท่านผู้ชมมองว่าแผ่นนี้ทั้งแผ่นก็คือโปสเตอร์อีกแผ่นหนึ่ง
ครับผม
รวมกันเป็นสองแผ่น
ครับผม
ที่ทางทีมงานกะฉ่อนดอทคอมจะสร้างขึ้นมาเพื่อแจกฟรี
ครับผม
อื
รูปแบบเหรียญเรานะครับมีสิบหกเนื้อโปสเตอร์หนึ่งแผ่นยันนะครับหนึ่ง
ม ครับ อืม อืมครับ
ลูกอมอีกหนึ่งครับรวมทั้งหมดแล้วสิบเก้าเนื้อครับ
โอ้โหทั้งหมดสิบเก้าเนื้อ
ครับ ครับผมรายละเอียดนะครับเราต้องติดตามที่
ครับ
ดับเบิลยู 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 ดอทกะฉ่อน ดอทคอม ครับผม
อืมแล้วก็การแจกแผ่นโปสเตอร์
ครับผม
การแจกเหรียญสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชชาววัดอรุณ
ครับ
ทุกอย่างเราสร้างขึ้นมาเพื่อแจกฟรี
ครับ
โอ้โหนี่นะครับงานบุญงานกุศลอย่างนี้นะครับท่านผู้ชมติดตามรายละเอียดการแจกได้เลยนะครับและท่านผู้ชมยังสามารถนะครับผมติดตามการแจกเหรียญสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชชาววัดอรุณฟรีนะครับผม
ครับ
ที่ทางทีมงานกะฉ่อนดอทคอมเป็นผู้สร้างโดยในห้างพิษวัดอรุณ
ใช่ครับ
และเฮียโตวัดอรุณ
ครับ
อ่านะครับควักกระเป๋าตัวเองสร้างขึ้นมาเพื่อแจกฟรี
ครับผม
นะเพื่อที่จะมอบให้กับประชาชนทุกท่านนะครับที่มีจิตศรัทธาเลื่อมใสในองค์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชจะได้มีสิ่งดีๆไว้ห้อยบูชานะครับเพื่อเป็นสิริมงคลแก่ชีวิต
ครับ ครับ ครับ
และท่านผู้ชมก็ยังสามารถติดตามรายละเอียดการแจกเหรียญสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชชาววัดอรุณฟรีตลอดสี่วาระตลอดปีนี้นะครับผมนะทั้งรวมทั้งแผ่นยันด้วยนะผ้ายันด้วยแผ่นโอ้โหทุกอย่างเลย
ใช่ ทุกอย่างครับ
นะครับผมติดตามได้ทาง เว็บไซต์ กะฉ่อนดอทคอม Socialcam ก็กะฉ่อนดอทคอม นะครับถ้าเป็นทาง YouTube ก็ค่ายเพลง กะฉ่อนดอทคอม และ Facebook ของเราครับที่แฟนเพจกะฉ่อนคลิปเด็ดสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ครับ